สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเรามาอัปเดตเรื่องราวของเบมอนกันดีกว่า เริ่มที่เรื่องของน้อง CHIQUITA กันเลย ล่าสุดนี้นะครับ CHIQUITA เนี่ยเขาชนะการโหวตมาเป็นอีกหนึ่งข่าวดี พลังของแฟนคลับ พลังของมอนสตี้แล้วก็เมนของน้องแคนนี่ มอบรางวัลนี้ มอบชัยชนะนี้ให้กับ CHIQUITA Congratulations นะครับสำหรับ CHIQUITA ที่ชนะ Different Vote ความแตกต่างกันของการโหวต 2 อันนี้ที่ CHIQUITA เนี่ยเขาได้เข้าชิง แล้วก็สามารถที่จะชิงอันดับที่ 1 มาได้นั่นก็คือ 2026 Week 2 Weekly Pick Chart นั่นเองนะครับ CHIQUITA BABYMONSTER ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 โดยใน top 3 เนี่ยก็จะมีรุ่นพี่มิยอนจาก Idol นะครับ แล้วก็รุ่นพี่คิมยูยอมจาก GOT7 นอกจากนั้นเนี่ย CHIQUITA ก็ยังชนะนะครับอีกหนึ่งสาขารางวัลที่เข้าชิงนั่นก็คือ Star Vibe February Birthday Vote นั่นเอง ซึ่ง CHIQUITA เนี่ยเกิดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็เข้าชิงแน่นอนอยู่แล้ว และก็ชนะอันดับที่ 1 เตรียมรับรางวัลกันไปได้เลย คะแนนโหวตเนี่ยสูงถึง 78,176 คะแนนโหวตเลย ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่เป็นเดือนเกิดของน้อง CHIQUITA เนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นการขึ้นป้ายเพื่อเป็นการโปรโมทนะครับวันเกิดของ CHIQUITA นี่แหละสมศักดิ์ศรีของ Queen of February เลย ใครที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์เดือนเดียวกับน้อง CHIQUITA กันบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาหน่อยสิ แอดมินละหนึ่งนะครับ เกิดในเดือนกุมภาพันธ์เหมือนกัน ก็ถือว่านี่เนี่ยเป็นของขวัญให้กับมอนสตี้ที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ไปเลยละกันนะครับ ถ้าหาก CHIQUITA ของเราเนี่ยที่เกิดเดือนเดียวกันได้ขึ้นป้ายก็เหมือนกับมอนสตี้ที่เกิดเดือนเดียวกันกับน้องแคนนี่เนี่ยได้รับรางวัลไปด้วย และก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มอบให้กับ CHIQUITA ต้อนรับปีใหม่ด้วย และต้อนรับเดือนเกิดของน้องที่จะเข้ามาในอีกไม่ช้าไม่นานนะครับ จะโตขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วสำหรับใจแคนของเราเติบโตอย่างมีคุณภาพ มารอดูกันว่าป้ายเนี่ยวันที่เขาปักเอาไว้ วันที่เขาเอาขึ้นจอเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง และเชื่อว่าจะต้องมีมอนสตี้เนี่ยที่ตามไปเช็คอินป้ายวันเกิดของ CHIQUITA กันเยอะแน่นอนนะครับ ใครที่จะไปเกาหลีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็รอดูกันได้เดี๋ยวเรามาแจ้งอีกทีดีกว่าว่าเอ๊ะที่ไหนอะไรยังไงเวลาไหนกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็แวะมาอัปเดตความเลิศของ CHIQUITA ที่เปิดโหวตขึ้นมาและแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปช่วยกันโหวตจนชนะมา 2 รางวัลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 Picnic Pick Chart Second Week แล้วก็รางวัลที่ 2 คือ February Birthday on Star Vibe นั่นเอง ยังไงก็มาร่วม Birthday ล่วงหน้าให้กับน้องแคนนี่กันได้ก่อนเลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ